ความเห็นไงบ้างครับผมกับแอดมิน map เจ้าของ map ครับผมที่นอนกรนอยู่ตอนนี้
อ๋อ ก็หลับสบายดีอะครับ
สบายอ่ะเขาหลับสบาย
เสียงก็น่าจะแบบหลับสบายมากเลยนะครับ
แกหลับสบาย เออแล้วแกก็ไม่ตื่นมาอีกเลยนะแกหายไปแล้ว
<laughs> จะหายไปเลยใช่ไหม
เออใช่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 
หายไปเลยอ่ะ
ดูทรงแล้วน่าจะหลับยาวอ่ะ
แกหายไปแล้วแกหลับยาวไปแล้ว
ครับผม <laughs> พวกคุณคิดว่า
แกดับไปแล้ว
แล้วพวกคุณคาดคะเนกันว่าเขาจะตื่นมาตอนไหนครับ
ก็น่าจะสักประมาณสัก6 โมงเช้าอะไรประมาณนี้อะครับ
คาดว่าอาจจะเป็น2 ถึง 3 ทุ่มนะ
2-3 ทุ่มเขาก็น่าจะตื่นเอ้ยก็แค่เราเปิดเพลงผีแล้วก็แบบเปิดหูฟังเขาไงครับ
อ่า
จะไม่ยากอะไรครับแค่นี้เขาก็ตื่นแล้วครับผม
เอ๊ะ
ความคิดที่ดีมากนะฮะ
อืมใช่ใช่ใช่แล้วเราจะตื่นกันหมดเลยอะครับ
แม็กกูหลับของกูนะหลับสบายเลย
แล้วก็คุณ เอ้ยคุณนิวลิตเติ้ลด็อกนะครับคุณมีอะไรจะแบบนำเสนออะไรไหมครับว่าให้เราทำอะไรดี
ครับผม
อ่าวันนี้นะผมจะมาขายของนะฮะ
โอ้ย
โอ้ยเฮียนี่ขายของอีกแล
ขายของอะไรมึง
้ว เดี๋ยวกูก็ขายตรงแม่งไอ้เหี้ยนี่
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเรามาถาม ความเห็นของแอดมินทุกคน คุณคิดว่า หัวหน้างานเราในพี่วานเนี่ยเป็นคนยังไงวะ
อืมแล้วก็
คุณหินคุณเอาคุณหินคนแรกเอาคุณหินคนแรกคุณหิน
เออไม่พูดดีกว่าครับเดี๋ยวโดน
ทำไมครับพูดหน่อยพูดหน่อยขอความเห็นส่วนตัวคิดว่าเขาพี่เขาเป็นคนยังไงขอหน่อยนึง
หัน
อ่านสองบ่อยมากครับ
บ่อยมาก
โอเคครับผมคุณแม็กครับคุณคิดยังไงกับพี่วาครับ
ไงเขาก็เป็นคนตรงๆนะครับแต่ว่าแบบบางทีก็ตรงเกินไปอะครับแบบเลี้ยว
เลี้ยวแบบเลี้ยวไม่ได้ครับ
ก็ตกเหวไปเลยอะครับ
โอ้โหครับ
เอ้ยเฟิร์กเวิร์กเวิร์กเฟิร์กเวิร์กเงียบเงียบมีอะไรจะพูดป่ะ
อ่ะว่าไงเพื่อน ว่าไง
คนที่ดูช่องผมและยังไม่ได้กดติดตามฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ